สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงนะคะ เป็นดวงแบบ General Reading นะคะ ประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 ของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เป็นดวงครบรสนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภนะคะ เราจะมาดูให้คนที่เกิดในวันเสาร์กันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกเก่าที่ยังกดติดตามรับฟังรับชมช่องอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานของคนที่เกิดในวันเสาร์กันดีกว่านะคะ 8 คทา 3 ถ้วย 7 เหรียญ The Magician Knight of Swords สำหรับในเรื่องของการงานนะคะ อดีตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ มีการเหมือนกับว่ามีงานทั้งงานเก่าแล้วก็งานใหม่นะคะ มาให้คนที่เกิดในวันเสาร์ได้ทำกันยุ่งวุ่นวายนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เข้ามานะคะ จนทำงานไม่ทันนะคะ จนคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องเหมือนกับไฟงานนะคะ คือกระตือรือร้นนะคะ มีการเร่งทำงานนะคะ รีบทำงานนะคะ คือมีออเดอร์เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่าผลที่คนที่เกิดในวันเสาร์ได้รับก็คือนะคะ แน่นอนว่าผลกำไรตอบแทนเป็นไปได้สวยนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะมีเหมือนกับมีการวางแผน หรือว่ามีการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ แล้วก็กำลังรอคอยผลประกอบการอยู่นะคะ แน่นอนว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ย การงานนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยคือ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องมีปัญหาที่จะต้องกลับไปแก้ไขบ้างนะคะ แต่ว่านะคะ ผลที่ออกมาก็คือนะคะ ผลหรือว่ากิจการเนี่ยคือมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีสามารถขยับขยายงาน หรือว่าบางคนบางท่านมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่าอดีตนะคะ การงานคือมีปัญหานะคะ จนต้องจบธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็มีการลงทุนเริ่มต้นงานใหม่นะคะ อดีตก็เหมือนกับว่าประสบการณ์นะคะทำให้คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยนำประสบการณ์เก่านะคะมาใช้นะคะ ในการบริหารจัดการงานใหม่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ท่านสมาชิกแบตโทรศัพท์หมด ขอชาร์จแบตก่อน ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคนวันเสาร์เนี่ย มีการเหมือนกับว่า นำประสบการณ์นะคะปัญหาเรื่องงานเก่าๆนะคะที่เคยทำธุรกิจไปแล้วนะคะไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีการมาลงทุนงานใหม่นะคะโปรเจกต์ใหม่นะคะ ในการทำงานนะคะแล้วก็ผล กำไรหรือว่าผลประกอบการนะคะอาจจะ ช่วงนี้นะคะเป็นที่สภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะทำให้ผลประกอบการ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคาดหวังไว้นะคะแต่ก็ยังมีการทำธุรกิจลงทุนต่อไปนะคะ บางคนบางท่านรู้สึกว่า มีปัญหาในเรื่องของ สภาวะสังคมด้วยนะคะเกิดการชุมนุมหรือว่าการ ทำให้ธุรกิจล่าช้าเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก็ต้องจำใจทนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ balance หรือว่า นำแผนการอื่นๆนะคะมาเหมือนกับปรับเปลี่ยนนะคะการทำธุรกิจด้วยนะคะแน่นอนว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ย เป็นเหมือนกับนักต่อสู้นะคะ ที่อยู่ในสนามรบ นะคะมีความเข้มแข็งนะคะแข็งแรงแข็งแกร่งแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหานะคะสภาวะสังคมในรูปแบบใดก็ตามแน่นอนว่า ถึงแม้ในบางครั้งเศรษฐกิจ หรือว่าธุรกิจของคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยการงานจะซบเซาไปบ้างนะคะแต่มันก็ไม่ได้เกิดผลที่จะเสียหายมากนักนะคะอย่างน้อยๆก็คือ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะทำใจนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามองปัญหาแล้วเหมือนกับ มันเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากเลยนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยเป็นคนที่เหมือนกับประสบพบเจอกับปัญหาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างมาแล้วจนรู้สึกชินชานะคะ กลายเป็นเดอะฟูลนะคะ ฉะนั้นปัญหาต่างๆเรื่องการงานหรือว่า เศรษฐกิจซบเซาบ้างธุรกิจไม่ได้ผลกำไรผลประกอบการเป็นอย่างที่คาดหวังไว้บ้างเนี่ยก็คือมันเป็นปัญหาเรื่องธรรมดาไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ การเข้าใจโลกก็ถือว่าเป็นการเหมือนกับใช้ชีวิต อยู่บนโลกมนุษย์นะคะอยู่กับสังคมนะคะสภาวะแวดล้อมที่มัน แน่นอนว่าทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะในสภาวะสังคมแบบนี้นะคะ ด้วยเหมือนกับประเทศของเรานะคะ ไม่ได้มีการเจริญก้าวหน้าหรือว่าพัฒนา ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับ การหยุดนิ่งอยู่นิ่งนะคะใครๆก็หรือว่าเศรษฐกิจนะคะหรือว่าร้านค้าบริษัทต่างๆเนี่ยก็มัน เจอสภาวะที่ไม่แตกต่างกันเลยนะคะหรือว่าทุกๆคนเจอสภาวะที่ไม่แตกต่างกันเลยฉะนั้นจะต้องยอมรับนะคะในสภาวะเศรษฐกิจโลกแบบนี้นะคะ ก็มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นหรือว่า ทำแค่ไหนนะคะ เจอปัญหาอะไรนะคะก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะมาดูในเรื่องของการเงินกันดีกว่านะคะ แน่นอนว่า คนที่เกิดในวันเสาร์สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีการหยิบยืมกู้ยืมเงินหรือว่าทำบัตรเครดิตนะคะกับธนาคารนะคะต่างๆนะคะหรือว่ามีการหยิบยืมกู้ยืมเงินกับญาติพี่น้องนะคะมีการขอความช่วยเหลือ จากญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะมาใช้จ่าย ในช่วงของปีใหม่นะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะคะ ก็แน่นอนว่านะคะ5ถ้วย จะต้องคิดถึงในเรื่องของ การที่เรายืมเขามาหรือว่ากู้เขามาเนี่ยเราก็ต้องคิดด้วยว่า เรามี สภาพการเงินที่เราใช้คืนเขานะคะมากน้อยเพียงใดนะคะก็ต้องดูด้วยนะคะว่า เงินที่กู้มาเนี่ยยืมมาเนี่ยนะคะรายรับเรามีมากแค่ไหนนะคะพอใช้จ่ายหรือไม่นะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะไม่ควรจะทำเครดิตนะคะกู้ยืมเงินคนอื่นนะคะเพราะว่า อาจจะเหมือนกับด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่มันกำลังซบเซาอยู่งี้นะคะ บางคนบางท่านทำงานบริษัทเล็กๆนะคะที่ไม่มี OT เลยนะคะรายรับก็มีน้อยกว่ารายจ่ายนะคะฉะนั้นก็ต้องคิดดูด้วยนะคะการที่จะทำเครดิตกู้ยืมเงินมานี้คือ จะต้องคิดด้วยว่าเรา มีความสามารถเพียงพอแค่ไหนที่จะ นำเงินไปคืนเขาหรือว่าไปใช้จ่ายเขานะคะ อนาคตข้างหน้านะคะการงานการเงินนะคะ แน่นอนว่าหลังจากที่เศรษฐกิจซบเซาแล้วนะคะมีการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลด้วยนะคะมีการเหมือนกับว่าเราก็ไม่ค่อยที่จะเหมือนกับควักกระเป๋านะคะ เอาออกมาใช้นะคะส่วนหนึ่ง เราก็เก็บส่วนหนึ่งเราก็เอาออกมาใช้นะคะคือจะต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องอนาคตด้วยนะคะงานที่ทำนี้คือไม่ควรจะ เหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาอะไรในเรื่องของการงานไม่ควรจะออกงานนะคะเพราะว่าดูจากสภาวะเศรษฐกิจแล้วคือ การที่เราจะออกงานมานะคะหรือว่าเริ่มต้นหางานใหม่เนี่ยน้อยมากที่บริษัทนะคะจะเปิดรับนะคะฉะนั้นคนที่มีอายุมากๆหน่อยนะคะ40 อัพหรือว่า30 อัพขึ้นไปเนี่ยไม่ควรจะออกจากที่ทำงานเก่านะคะ ถ้าออกก็คือจะต้องมีการเก็บเงินออมหรือว่าวางแผนการเงินไว้ใช้จ่ายในอนาคตล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะหางานใหม่ได้นี่คือ มันต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ มาดูโชคลาภสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ โชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะ ควรจะเสี่ยงโชคไหม ในเดือนธันวาคมนี้เดท จากอดีตนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์อาจจะไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีบ้างนะคะ มีแล้วก็ใช้จ่ายไปนะคะ มีแค่พอจ่าย มีแค่พอใช้หรือว่า หักลบกบหนี้นะคะหนี้สินเก่าแล้วคือก็ไม่ได้เหลือเก็บเหลือใช้นะคะ ฉะนั้นจะต้องมีการเหมือนกับว่า คิดถึงด้วยว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อหรือว่าซื้อฉลากหรือว่าซื้อหวยไปเนี่ย เรามีจ่ายเขาไหม ไอ้ซื้อที่แบบเซ็นแล้วจ่ายทีหลังเนี่ยคือเราต้องดูด้วยนะคะว่าเงินเดือนเราเนี่ยถ้าในกรณีที่เราไม่ถูกนะคะ เราไม่มีโชคไม่มีดวงประมาณเนี้ยเราจะมีเงินจ่ายเขาไหมนะคะ เดี๋ยวจะเป็นปัญหาทีหลังนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ อันนี้ที่พูดมานี่คือเจอมาแล้วทั้งหมดนะคะในชีวิต ก็เลยอยากจะมาบอก <laughs> Ace of Cups นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนี้นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์อาจจะ ยังไม่ค่อยมีโชคไม่มีลาภนะคะ อาจจะด้วย หลายๆอย่างนะคะ คือบุญเก่าอะไรด้วยนะคะ ด้วยความที่แบบ อาจจะบุญยังไม่ถึงนะคะ พอหลังปลายเดือนไปแล้วนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ก็จะ มีโชคมีลาภนะคะ กลางเดือนไปแล้วเนี่ย จะมีโชคมีลาภนะคะ มีคนนำตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ เนี่ย The Star ขึ้นมานะคะ ช่วงปลายเดือนธันวาคมนะคะ ก็มีโชคมีลาภพอให้นำเงินมาหมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายได้นะคะ มาดูเรื่องราวความรักของคนที่เกิดในวันเสาร์กันดีกว่านะคะ คนโสดความรักเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดคือคนไม่มีคู่นะคะ ไม่ใช่คนมีคนคุยนะคะ โอ้ไพ่ไม่เหมาะกระจาย ดูดวงความรักของคนโสดกันดีกว่านะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ความรักคนโสดเป็นอย่างไร ราชาถือดาบ แน่นอนว่าคนโสดเนี่ยเหมือนกับ มีความ ไปแอบดูแอบมองนะคะ คนที่เขามีคู่อยู่แล้วเนี่ยคือมีความอิจฉานะคะ คนอื่นที่เขามีคนรักมีคู่นะคะ ตนเองคือไม่สามารถที่จะ มีความสุขกับคู่ครองคนรักของตัวเองได้ เพราะว่าตัวเองนะคะ ยังหาไม่เจอประมาณนี้นะคะ ยังโสดต่อไปอยู่นะคะ ยังแอบดูคนอื่นเขามีคู่มีความรักอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนบางท่านเนี่ยคือ มีคนมาจีบมาคุยอยู่นะคะ มีคนมาจีบมาคุยมาเตาะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า ชอบอยู่เหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นี้อาจจะมีการคบมีการคุยนะคะ คุยไปเรื่อยๆคบไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นตกลงปรงใจเป็นคู่ครองคนรักกันนะคะ เพราะว่าด้วยบางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อดีตครั้งเก่านะคะ เจอปัญหานะคะ รักสามเศร้าเราสามคนประมาณนี้รู้สึกเข็ดหลาบนะคะ ในความรักความสัมพันธ์จึงรู้สึกว่าโอ้ยยังคุยคุยกันไปก่อนคบคบกันไปก่อนนะคะ หรือว่าดูใจกันไปก่อนนะคะ สืบประวัติกันให้แน่ชัดก่อนว่าคนที่คบที่คุยอยู่เนี่ย โสดจริงหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ด้วยการที่เป็นช่วงระยะเวลาของคนโสดที่กำลังคบหาดูใจกันนะคะ ยังไม่แน่นอนไม่แน่ชัดนะคะ The Devil ขึ้นมาแน่นอนว่า เป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ คนมีคู่ก็เช่นกันนะคะ เป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ คุยกันสามคนคุยกันหลายคน หรือมากกว่า3คนขึ้นไปนะคะ เหมือนกับการคบการคุยนะคะ ในช่วงของการคบหาดูใจกันนะคะ คุยหลายคนนะคะ เสน่ห์เหลือร้ายนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ย มีคนมาเตาะมาคุยนะคะ มาหยอกมาหยิกนะคะ ก็กำลังเป็นช่วงที่กับว่าเหมือนกับว่า รับรักนะคะ หรือว่ารับคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ตกลงปรงใจจะแต่งงานกัน หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีการทดลองอยู่ทดลองคุยทดลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ไม่ได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันนะคะถือว่าอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยโดยไม่มีพิธีรีตองในการแต่งงานนะคะ ก็ สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ดวงครบรสในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ มาดูไพ่แนะนำของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ Legend Learn from those who inspire you นะคะ ตำนานเรื่องราวในอดีตนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์อาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่มันเจ็บปวดฝังใจอยู่นะคะ หรือว่ามันเป็น เหตุการณ์ที่มัน ฝังอยู่ในใจนะคะ ฝังลึกอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของชีวิต ครอบครัว การเงินการงานก็แล้วแต่เนี่ย คือบางทีนะคะ เรื่องราวในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือว่า เรื่องที่มันแย่ๆนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่เก็บ เรื่องราวเก่าๆ อดีตเก่าๆมาคิดนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ มันทำให้มันเหมือนกับมาบั่นทอนการใช้ชีวิตปัจจุบันนะคะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ฉะนั้น ไพ่แนะนำว่านะคะ ลืมมันไปบ้างนะคะ กับเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่มันแย่ๆนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุขเริ่มต้นปีใหม่นะคะ คืออะไรที่มันเป็นเหมือนกับว่า ปัญหาในอดีตนะคะ เราจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตไม่ได้ เพียงแค่เรามองเห็นอนาคตหรือว่า เราจะใช้ชีวิตปัจจุบันแล้วก็ชีวิตอนาคตให้มีความสุขอย่างไรนะคะอย่าเก็บเรื่องราวในอดีตมาคิดอีกนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป ประจำเดือนธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2563 ของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ดวงครบรส อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ